ออกอากาศมาได้ 5 ตอนแล้วนะคะสำหรับละครลายกินรี ละครพีเรียดสืบสวนสอบสวนฟอร์มยักษ์ที่ช่อง 3 ตั้งความหวังเอาไว้มากที่สุดอีกเรื่องของช่อง เพราะได้นักแสดงนำอย่างณเดชน์และก็ยาย่าแถมยังเป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับยอดฝีมืออย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์ซึ่งจากทุกองค์ประกอบน่าจะส่งให้ลายกินรีขึ้นแท่นละครแห่งปีของช่อง 3 ได้ไม่ยาก แต่ปรากฏว่ายิ่งใช้เรตติ้งก็ยิ่งทรงๆไม่พุ่งไม่ปัง สมดังกับความคาดหมาย โดยตอนล่าสุดนะคะทำไปได้ที่ 2.2 เท่านั้น ส่วนกระแสในโลกโซเชียลก็ดูเหมือนจะเพลี่ยงพล้ำให้กับละครคุณชายของช่องวัน 31 งานนี้นะคะชาวเน็ตแฟนละครเลยขอวิเคราะห์ว่า เพราะอะไรทำไมละครลายกินรีถึงไม่เปรี้ยงไม่ปังเหมือนที่คาดหวังไว้ เดี๋ยวเราจะไปดูคอมเมนต์นะคะว่าชาวเน็ตเขาว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์ที่ 1 บอกว่าเสียดายลายกินรีนะ EP ที่ 4 สนุกขึ้นเยอะเลยเดาว่าคนดูคงเทเพราะ EP ที่ 1-3 ขุดหลุมไว้ลึกพอสมควร เลยหันไปดูคุณชายช่องวัน แล้วก็คอมเมนต์ที่ 2 บอกว่าละครพีเรียดคิดว่าช่วงแรกสำคัญนะ ถ้าปูมาไม่ดียากที่คนจะตามต่อ เรตติ้งเป็นคำตอบของทุกอย่าง และก็คอมเมนต์ที่ 3 เขาบอกว่า เห็นจากการที่พักกองเพราะแก้บทของลายกินรีก็รู้แล้วล่ะ ว่าคนเขียนบทเองก็คงไม่มั่นใจในการเล่าเรื่องของตัวเอง เลยต้องใช้เวลาแก้นานขนาดนั้น บอกให้พับแต่แรกก็ไม่เชื่อ